กลับบ้านจ้า มานา มานา มาไล่ กลับบ้าน กลับบ้าน วันนี้ไม่ได้เดิน เอารถป๊อปป๊อปเก๋งคู่ใจมา รถขายผัก รถขายผัก พามาเที่ยว <laughs> ไร่นา ถนนก็ไม่ค่อยจะดีหรอก มันเป็นถนนซอย โอ้ย กระเทือนดีจังเลย ขอโทษหลายๆ พี่ๆน้องๆ ที่พามาราธอน ทางไม่ราบรื่น ไม่เรียบ ไม่เสมอ <laughs> ก็ซ้อมขับรถ ป๊อปป๊อป <laughs> เก๋งคู่ใจไปด้วย ให้คล่องตัว ก็ยังไม่ค่อยกล้าขับเร็วสักเท่าไหร่ กล้าบิดคันเร่ง ยังมือใหม่อยู่เนาะ อาจจะจอดตรงนี้ก่อน <laughs> มือใหม่ รถมา <laughs> ไม่กล้าแซง ไม่กล้าแซง ถนนมันเล็ก ถนนซอย ซอยมันแคบ <coughs> ขอโทษค่ะ ถนนซอยมันแคบเนาะ เราก็กลัวจะไปขับ เออ จิ้มข้างรถเข้าอีก รถเขามีประกันนะ รถเราไม่มีประกัน <laughs> เออ ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน เนิน เอ่อ สะพานข้ามคลอง ไป <laughs> วันนี้ไม่เหนื่อย วันนี้ไม่เหนื่อย ได้กลับบ้านเร็วด้วย แต่ถ้า ถนนเอ่อทางซอย ดีๆ ก็พอขับเร็วได้หรอกเนาะ เร็วกว่านี้สักหน่อยอะนะ แต่มันเร็วไม่ได้หรอกขนาดนี้ ถ้าเร็วก็ กระทบกระแทกกระเทือน <laughs> เออ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เมื่อวานมาถึงตรงร่มตรงนี้แหละ โอ้ยเดินจะไม่ ก้าวขาจะไม่ออกเลย นี่ขนาดหลบหลุมนั่นน่ะ ก็ยังไม่วายกระเทือน แต่ก็พอดูได้เนาะ ก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ จิตภาเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เร่งขึ้นอีกหน่อยสิ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ จิตภาบ้างนะคะ ทุกท่านค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เข้าแล้วถึงหมู่บ้านแล้ว หลบรถหน่อยมือใหม่มือใหม่ <laughs> มือใหม่มือใหม่ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปหาแม่จิต ไปร้านค้า สักแป๊บ ไปซื้อพี่บ่าว แก้เหนื่อย ดื่มเพิ่มพลังแก้เหนื่อย เมื่อเช้านี้ ยังไม่ได้ดื่ม ยังไม่ได้กินสักขวดเลย
อ้าว เป็นแล้วเหรอ
เออพอได้แล้วล่ะ
พอได้แล้วใช่ไหม
เออแต่ว่ายังไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่
คือเท่แถวบ้าน
<laughs>
เท่แท้
ไปอันไล่อยู่ทุ่งนามา
โอ้
แต่ที่แวะมาหาแม่จิตเนี่ยอยู่บ่บ่
อยู่อยู่ดอกสำบายเลยบ้าน
สำบายเลยบ่ได้ย่างโอ้ยสองมือบ่ได้เอาไปแม่ ย่างหอบเมื่อย ไกลเนาะ สองกิโลพุ่น สิมาอันซื้อ พี่บ่าว จักสองขวด ผู้ละขวดกับอัน พ่อบ้าน อยู่บ่น้อฮะเนี่ยโอ้ยอยู่ เมื่อวานนี่ก็มา บ่อยู่ เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน ตังค์ก่อนตังค์ก่อน แม่ เอามาจากสองขวดแน่
อยู่ตรงนี้หยิบเองแล้วเหรอทีเนี้ย
ฮะ
ที่จะได้หยิบเองแล้วเหรอที่นี่
เออโอ้โอ้
แม่แม่เลยค่ะ
หยิบเองอะไร อยู่น้ำมัน อยู่แต่ตั้งไหนอ่ะ ไปอัน
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเออเนี่ยแม่มาเอาอันนี้แหละ เครื่องดื่มเนี่ย
ที่พอแล้วเอาหนาทั้งไหน
มีตัว ที่เที่ยงอันเราไปเอามาจากหน้าผู้ใด เที่ยงอัน เอา เอารถเกี่ยวเกี่ยวอย่างเงี้ย
โอ้ที่ผู้ใดกับว่า
พ่ออย่างนอ เป็นยังเราคนบ้านเขาไม่บอก ได้ทำไรก็ทำนั่นล่ะ
แต่ว่ามันบ่อยู่ดอกแม่
โอ้ย แล้วที่ไอ้ พวกของพัดโลกโอ้ได้หาโลก อยู่ก็ได้ก็บ่เอา เฮ็ดจังได
บ่ดอก
เออบ่มีขาเนาะเอาบ่มีเส้นเนาะบ่ค่อยรู้จักไผ ก็ที่อันเห็น แล้วว่าเว้ากับเกินๆกับอันพอพันไว้ได้แล้ว อันนั้นก็สิแบ่งกันเป็นตัว หลังจากโอ้โอ้โทษทีหลังจากอัน เราอัน เอา